สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมเช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP นะฮะก็ติดตามกันได้ YouTube ตรงนี้ก็ประมาณสัก1ทุ่มถึง4ทุ่มแต่ส่วนมากก็จะประมาณ4ทุ่มเป็นหลักนะฮะหรืออาจจะดึกไปกว่านั้นขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การติดตามกันโดยเฉพาะใน Facebook Fanpage ของผมที่มีปัญหาอยู่แล้วก็ไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหาได้เมื่อไหร่ตอนนี้โพสต์รูปภาพโพสต์วิดีโอไม่ได้นะครับเพจเก่านะฮะ แต่ก็ทำได้แค่โพสต์เป็น wording เป็นประโยคออกมาแล้วก็ไปวิเคราะห์กันในคอมเมนต์ส่วนเพจใหม่ก็หลายๆคนก็ไปยังคงไปติดตามกันอยู่นะฮะก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับด้วยดีเช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าเพจเก่ามันปลิวไปเนาะ วันนี้สิ้นเดือนแล้วนะครับทุกคนตังน่าจะออกกันหมดแล้วใครอยากจะอุดหนุนเสื้อผมด้านหลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับทางไลน์ด้านล่างนี้เนาะ วันนี้เราจะมาคุยถึงประเด็นของ Aprilia ครับหลายๆคนก็เรียกร้องมาให้ผมคุยทีมนี้กันหน่อยรวมทั้งทีมอื่นๆด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เลียงไปวันละคลิปวันละประเด็น วันนี้ Aprilia นี่มีเรื่องที่จะมาวิเคราะห์กันเนี่ยอยู่ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่นะครับทั้งคนเก่าคนใหม่เลยทีเดียวอาจจะเรียกว่าเป็นคนเก่าก็ไม่ถูกต้องครับก็คือ เป็น line up นักแข่งคู่บุญของทีมนั่นก็คืออาเล็กซ์ เอสปากาโร่หมายเลข 41 เนี่ยกับความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของเขาในสนามที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับนักแข่งหน้าใหม่นักแข่งรูปหล่อของทีมนะครับท็อปกันมาเวอริค วินญาเลสก็ลงทดสอบลง test ไปเรียบร้อยนะครับในวันแรกยังคงเหลืออีก1วันนะครับที่จะได้ทดสอบเดี๋ยวเราจะคุยถึงเรื่องราวของท็อปกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่ในเบรกหลังเราจะไปพูดถึงหมายเลข 41 กันแล้วก็ moment โดยรวมของทาง Aprilia กันนะฮะ เมื่อวานก็มีภาพหลุดออกมาทุกคนน่าจะได้เห็นกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับว่า ท็อปกันเองก็ไปอยู่ใน pit ของ Aprilia เตรียมตัวเพื่อที่จะ test ในสนามมิซาโนที่อิตาลีครับ สนามมิซาโนนี่จะใช้แข่งขัน ในสนาม ถัดไปจากนี้นะครับคือสนามที่กำลังจะมาถึงในอีก2สัปดาห์เนี่ยอันนี้ก็คืออยู่ที่อารากอนสเปนเมื่อเสร็จสิ้นที่อารากอนแล้วก็จะต่อไปที่มิซาโนแล้วมิซาโนเนี่ยเขาจะแข่งขันกัน2 race นะครับในปีนี้ เพราะว่าที่เซปังใน cancel ไปที่ประเทศไทย cancel ไปนี่ก็ยกมาไว้ที่มิซาโนนี่แหละเบิ้ล2เลยนะครับ ดังนั้นหลายๆคนก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าเราจะได้เห็นท็อปกันใน การลงแข่งขันจริงๆไหมด้วยสิทธิ์ wild card ซึ่งถ้าโดย basic มันทำได้ไหมทำได้ครับแต่มันจะมีเงื่อนไขตรงที่ว่า อันนี้ท็อปกันเขาก็บอกมารวมทั้ง Aprilia ก็ พูดถึงแนวทางตรงนี้มาเหมือนกันนะว่า มันจะเกิดตรงนี้ขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนักแข่งนี่มั่นใจว่าเขามีข้อมูลที่เพียงพอ ไม่ใช่ว่าลงไปแล้วสเปซสปะยังปรับเนื้อปรับตัวกับรถไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็จะไม่ลงนะฮะดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับเขาชี้ช่องมาให้แล้วเนาะ เมื่อวานภาพที่หลุดออกมาก็จะเป็นในเรื่องของการปรับแต่งการเซตฮะ เพราะว่าแน่นอนนักแข่งที่เข้ามาใหม่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะต้องมา setting ในรูปแบบของพักเท้าจะอยู่ตรงไหนนะครับเรื่องของความสูงต่ำของเบาะเรื่องของ องศาการหมอบการอะไรก็แล้วแต่นะครับระยะการเบรกกันอะไรเนี่ยมันจะต้องเป็นไปในตรงนี้ก่อนในตอนแรกซึ่ง ยังไม่ได้ลงขับนะครับก็คือเอาให้มันนั่งสบายที่สุดซะก่อน step จะเป็นไปประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นก็จะมีภาพหลุดออกมาทั้งคลิปนะครับแต่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะที่ทางน่าจะเป็นทางเจ้าตัวแหละนะฮะทีมงานใน Aprilia เอาออกมา ผมก็ไม่อาจจะไปเจาะดูได้นะครับว่า จะไปดูว่าเขาจะมีข้อมูลที่มันเจาะลึกเนี่ยมาจากไหนอย่างไรกันบ้างข้อมูลตรงนี้หายากลำพังจะให้ไปดูดคลิปเนี่ยผมคงไม่เอาอยู่แล้วนะฮะขนาดไม่ดูดเนี่ยผมยังโดนสแปมโดนรายงานเลย <laughs> ถ้าดูดมานี่จะขนาดไหนนะ ก็เลยมีแต่ภาพนิ่งมานะครับตามสื่อต่างๆที่เห็น ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเราดูคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ย ลายการเข้าโค้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ยัง คงเดิมอยู่แน่นอนนะนักแข่งคนเดิมทุกอย่างก็ห่างสนามไปแค่แป๊บเดียวเองมันไม่มีผลอะไรมากมายนะครับยังคงดูพลิ้วอยู่ แต่เจ้าตัวจะออกมาว่าอย่างไรผมเข้าใจว่าน่าจะเสร็จสิ้นการทดสอบการ test แล้วนะฮะเพราะว่ายังเหลืออีกวันหนึ่งอยู่นะครับตรงนี้ จริงๆไม่ได้ ลง test คันเดียวนะครับในมิซาโน่ในรอบนี้นะก็จะมีทั้ง3ค่าย3ทีมครับที่ไปทำการทดสอบลงสนามด้วยก็ทั้ง KTM ทั้ง Honda ทั้ง Ducati ก็คือ test rider ครับเป็นวันของ test rider ทั้งหมดเลยอย่าง KTM เนี่ยก็เอา test rider 2คนลงเลยฮะทั้งแดนนี่เปโดรซาแล้วก็มิก้าคาริโอครับ ในส่วนของ Ducati ก็เป็นมิเชลเพโร หมายเลข51ครับแล้วก็ส่วนของ Honda ก็จะเป็นสเตฟานบาเดลหมายเลข6นะฮะ test rider ของตรงนี้ก็ไปลงแล้วก็ ท็อปกันก็ไปด้วยในตรงนั้นนะฮะ ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะมีใคร ล้วงข้อมูลออกมาได้ไหมว่าตัวเลขเวลาออกมาอย่างไรแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะไม่เป็นเวลาที่มันดิบดีอะไรมากมายหรอกนะแค่ลงวิ่งแค่ครั้งแรกนั่นนะครับยังไม่ได้ปรับเนื้อปรับตัวอะไรมากมายผมว่าก็น่าจะมีอีกอยู่นะคิดว่าฮะถ้าเกิดว่า จะต้องลงไป ในสนามอารากอนจริงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจหรอกผมก็พูดส่งๆไปงั้นนะฮะคือนักแข่งเขาบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ว่ามีใครยืนยัน confirm นี่แล้วมันก็แข่งขันกัน2ครั้งนะครับไม่รู้ว่าจะไปลงตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมหรือว่าจะลง2ครั้งเลยหรือว่าจะไปลงครั้งที่2อันนี้ก็ต้องตามดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะทุกคน ทีนี้มาในแบบนี้เนี่ยท็อปกันเข้ามาแบบนี้ปุ๊บคนที่อยู่ก่อนนี้น่าจะเป็นอย่างไรครับ คนที่อยู่ก่อนนี้ก็คือเจ้าของเก้าอี้ตรงนี้ลอเรนโซ ซอร์โดลี่หมายเลข 32 นะครับเข้าใจว่าเขาน่าจะยังคงบาดเจ็บอยู่เพราะสนามที่ผ่านมา ก็ไม่สามารถที่จะลงได้นะฮะ ดังนั้นตรงนี้ทาง Aprilia เขาออกมายืนยันนะฮะว่ายังคงต้องการที่จะเก็บซาโดลี่เนี่ยเอาไว้ร่วมงานต่อ ซึ่งถ้าให้เดาก็คงไม่น่าจะยากเกินความคาดหมายอะไรนะครับก็น่าจะอยู่ในส่วนของ test rider เพราะว่าทีมนี้เขาไม่มีนักขับทดสอบครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือซาโดลี่ก็ก้าวขึ้นมาจากการเป็น test rider หรือว่านักขับทดสอบของค่ายนี้แหละ นะแล้วก็ถูกผลักดันขึ้นมาด้วยความที่อาจจะเป็นหนึ่งในนักแข่งดาวรุ่งของอิตาลีนะครับแล้วค่ายรถ Aprilia เขาก็จะมี moment การทำทีมที่คล้ายๆ Ducati อยู่นะผมว่าดังนั้นก็เลย ผลักดัน นะครับผลักดันซาวาดอรี่ขึ้นมาก็ให้ทดสอบให้ลองทั้งคู่แหละทั้ง test rider จะมี2คนตอนนั้นนะก็คือมีไบรท์สมิธอีกคนนึง แต่พอไบรท์สมิธไม่อยู่เนี่ยก็เลยกลายเป็นตำแหน่ง test rider มันว่างลง คือก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวอยู่พักใหญ่ๆใช่ไหมครับเรื่องของ การที่โดวิโซโซนะครับออกมา ทำการทดสอบแล้วก็เหมือนจะร่วมงานกับ Aprilia อยู่ เราเห็นข่าวที่เราตามกันมา test กัน 4-5 รอบเนี่ย แต่สุดท้ายโดวิโซโซก็ไปกับ SRT นะครับไปขับ Yamaha แล้วซึ่ง โดวิก็คาดว่าน่าจะได้ลงที่มิซาโน่นี่แหละเหมือนกันนะฮะในรายของโดวิเนี่ยอันนี้ยืนยันมาโดยลินจาวิทผู้จัดการทีมของ Yamaha เองเนี่ยอันนี้ความเป็นไปได้น่าจะสูงกว่าท็อปกันครับในเรื่องของการได้ลงเนาะ แต่การที่โดวิโซโซมาที่นี่นะครับก็ถือว่า ไม่ได้ว่ามาแบบว่าจะทดสอบทดลองอะไรแล้วมันไม่ดีแล้วก็ออกไปหรืออย่างไรนะครับผมว่าสิ่งที่โดวินำมาให้ Aprilia เนี่ย น่าจะเป็นผลดีในเชิงบวกหลายอย่างครับ เราได้เห็นนะว่ารถของ Aprilia จริงอยู่ครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน2ทีมนะครับ Aprilia ก็ KTM อีกทีมหนึ่งนะที่สามารถพัฒนาเครื่องยนต์ได้ไม่เหมือนกับอีก4ค่ายนะครับ4ค่ายใหญ่ Honda Ducati Yamaha Suzuki อันนั้นก็พัฒนาเครื่องยนต์ไม่ได้ แต่การที่โดวิเข้ามาเติมเต็มเนี่ยมันก็เป็นผลทำให้ รถของ Aprilia มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วล่าสุดเนี่ยก็เห็นไหมฮะว่า ก็ต่อสู้เพื่อโพเดียมจนสำเร็จซึ่งก็เฉียดไปเฉียดมาหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับแล้วก็มาสำเร็จเอาที่ซิลเวอร์สโตนในอังกฤษเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เองนะฮะและโดวิก็ไม่ได้มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับ Aprilia แล้วเพราะว่าเซ็นสัญญาไปกับ SRT Yamaha ตรงนั้นนะครับ ทีนี้พูดถึงในส่วนของ อาเล็กซ์ เอสปากาโร่หมายเลข 41 บ้างครับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ของเขาที่เฝ้ารอมาแสนนานนะฮะนี่คือโพเดียมครั้งที่2ของเขาครับที่จะต้องรอจนถึงตั้งแต่ปี 2014 นู่นฮะ ตั้งแต่ที่ทำได้ตอนอยู่ Yamaha ครับ เมื่อก่อนนี่เคยอยู่ Yamaha จากทีมมาก่อนนะฮะทำได้ตอนอยู่ Yamaha จริงๆเป็นนักแข่งที่ประสบการณ์สูงคนหนึ่งแล้วอายุอานามเนี่ย32แล้วครับถือว่าเยอะนะผมว่าเริ่มที่จะเยอะแล้วในนักแข่งทุกวันนี้ นะฮะส่วนมากนักแข่งในยุคนี้จะอายุประมาณสัก20กลางๆกันเยอะครับ พวกที่30บวกเนี่ยมีน้อยแล้วก็คือนี่แหละคนนี้แหละฮะอาเล็กซ์ เอสปากาโร่นี่แหละก็32ปีแล้ว ชนะยังไม่เคยชนะครับมีโพเดียมแค่2ครั้งแล้วก็มีโพอยู่2ครั้งเหมือนกันนะครับนู่นน่ะตั้งแต่อยู่ Suzuki ตั้งแต่อยู่ Yamaha เคยคว้าโพมานะครับ แล้วก็ลงแข่งนู้นตั้งแต่ปี 2012 นะครับ2010ไม่13นะ13 14 2012 2013มันนั้นก็อยู่กับ ทีมอิสระของ Ducati ก็คือทีม ART ใช้เครื่องยนต์ของ Ducati ในการแข่งสมัยก่อนใช่ไหมฮะ ถือว่าลง เป็นนักแข่งในยุคเกือบๆจะเก่าคนหนึ่งเลยก็อยู่มาหลายทีมนะครับอยู่ใช้ขับเครื่องยนต์ของ Ducati มาหลังจากนั้นก็มาขับเครื่องยนต์ของทาง Yamaha หลังจากนั้นก็มาขับเครื่องยนต์ของ Suzuki มาอยู่ในทีม Suzuki ซึ่ง ตรงนี้แหละฮะก็คือเป็นเพื่อนร่วมทีมของท็อปกันเนี่ยตอนอยู่ Suzuki ในปี 2015-2016 นะครับ 2015-2016 คนนี้อยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นมา 2017 ก็แยกย้ายนะครับ Suzuki ก็เปลี่ยน line up นักแข่งใหม่หมดเลยทำให้ ตัวเขาก็มาอยู่ Aprilia นะครับในขณะที่ท็อปกันก็ไปอยู่ที่ Yamaha ก็แยกย้ายกัน แล้ว Aprilia นี่ก็ไม่เคยที่จะทำโพเดียมได้นะครับใน MotoGP ในยุคใหม่มานี้นี่คือครั้งแรกครับ นี่คือครั้งแรก ก็สามารถจะจบโพเดียมอันดับที่ 3 ได้นะฮะแล้วก็ มันน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ทีมที่จริงอ่ะทีม Aprilia ต้องบอกว่าเป็น Aprilia Gresini Racing Team นะแต่ในปีหน้าเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นะครับระหว่างค่ายรถ Aprilia กับทีม Gresini Racing เนี่ยจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว จะยกโบกมือ bye bye กันแล้ว Aprilia เองก็คงจะคิดว่านะครับน่าจะทำทีมกันเอง อันนี้ยังไม่ได้มีข่าวอะไรชัดเจนนักนะครับแต่ผมขอเดาว่าน่าจะทำทีมกันเอง หรือไม่ก็คืออาจจะมีทีมแข่งสักทีมหนึ่งมาจับมือหรือเปล่าแต่ความเข้าใจของผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์การทำทีมเองน่าจะสูงกว่าครับ แต่ในส่วนของเกรซินี่เนี่ย ก็จะไปทำทีมกับ Ducati ใช้เครื่องยนต์ของ Ducati ซึ่งปีหน้า Ducati ก็ถ้าบวกเกรซินี่เข้าไปจะกลายเป็นพวกเขาเนี่ยจะมีนักแข่งถึง8คน โอ้โห8คนนี้มันก็เกือบเกือบครึ่งแล้วนะฮะจากนักแข่งจำนวนนักแข่งทั้งหมดเนี่ยปีหน้านักแข่งก็จะเพิ่มขึ้น2คนครับจาก22เป็น24ก็ถือว่าน่าจะดูสนุกขึ้นกว่านี้นะผมเข้าใจว่าประมาณนั้น ดังนั้นก็ มาคว้าแชมป์เอาไม่ใช่คว้าโพเดียมได้ในตรงนี้ก็ถือว่าเป็น โพเดียม ที่สำคัญนะครับกับเกรซินี่ก่อนที่จะล่ำลากันในปีหน้านั่นเอง ดังนั้นหลายคนก็เลยคาดหวังนะครับว่าเอ๊ะเขาจะสามารถที่จะไปถึงโพเดียมได้อีกครั้งไหม เมื่อเราได้เห็นฟอร์มการขับนะครับเมื่อเราได้เห็นประสิทธิภาพของ RSGP 21 แล้วรู้สึกว่าในล่าสุดเนี่ย รถแข่งเวอร์ชั่นใหม่ในปีหน้าเนี่ยจะเริ่ม นำมาเปิดเผยข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนมีความคืบหน้า มามากขึ้นก็แน่นอนนะครับว่า Aprilia เนี่ยเขามีเวลาทำกันอยู่นานกว่าค่ายอื่นเขาไงค่ายอื่นเขาอาจจะโดนเรื่องของการ กฎของทางดอน่าเขา ระงับไว้ใช่ไหมครับแต่ Aprilia ก็สามารถพัฒนาได้ ดังนั้นไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นการทดสอบการ test อีกครั้งเนี่ยอาจจะเป็นรถเวอร์ชั่นใหม่ในปีหน้าหรือเปล่าอาจจะเป็นรถตัวต้นแบบในปีหน้าไหม เพราะว่าปีหน้าน่าจะจัดหนักจัดเต็มกันทุกค่ายทุกทีมครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการ แช่แข็งล็อกสเปคกันเอาไว้แล้วนี่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ เมื่อดูฟอร์มของเอสปากาโร่เนี่ย จริงๆผมมองว่าฝีมือเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับจะบอกว่าเขาอยู่ในฝีมือปลายๆเนี่ยปลายๆแถวเลยนะครับไม่สามารถที่จะติด top 10 ได้เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่นะครับในที่ผ่านมาผมมองว่ามันเป็นในส่วนของตัวรถมากกว่า คือนักแข่งประสบการณ์สูงแบบนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะต่อสู้เพื่อ อันดับ top 7 top 8เนี่ยน่าจะได้สบายนะฮะซึ่งในปีนี้เขาก็ทำได้ครับ ทำได้แบบจับวางเลยนะคือถ้าไม่พลาดไปเองเนี่ยโอกาสมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับแทบจะไม่หลุดเลยนะครับใน top 7 top 8เนี่ย แทบจะไม่หลุดแต่มันก็อาจจะติดตรงที่ว่า ไม่หลุดก็จริงนะครับฟอร์มเขาจะอยู่ตรงนี้แต่คนอื่นๆเนี่ย อาจจะบางสนามอาจจะฟอร์มไม่ดีเท่าเขาแต่ก็โผล่ขึ้นมาได้เหนือกว่าเขาแต่เขาเนี่ยมันย่ำอยู่7อยู่8ย่ำอยู่7อยู่8นานนะครับแล้วก็ไปพลาดไม่มีแต้มบ้างบางสนามเนี่ยเลยทำให้คะแนนของเขาเนี่ยอาจจะหมายถึงคะแนนสะสมนะอาจจะไม่ได้ว่าอยู่ใน top 6 top 7ครับ นะครับมันจะเป็นไปในแบบนี้แม้ว่าจะ ขึ้นโพเดียมอันดับ3ก็ตามเนี่ยแต่คะแนนเนี่ยก็ยังเป็นรองนักแข่งรุ่นน้องหลายๆคนอยู่เหมือนกัน ดังนั้น6สนาม7สนามที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะประสบความสำเร็จให้ได้กว่านี้นะอย่างน้อยๆก็คือจะต้องติด top 6ให้ได้ทุกสนามครับจากนี้ไป ถือว่ายากไหม ผมมองว่าที่ชนะได้ในตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรให้สานต่อพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับว่า setting รถอย่างไร ที่จะสามารถที่จะต่อสู้เพื่อโพเดียมได้ในแบบนี้ หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองว่าจะต้องขับสไตล์ไหนแบบไหนอย่างไร ก็แน่นอนนะครับว่าการที่ออกสตาร์ทมาดีเนี่ยมันทำให้เขายืนระยะได้ดี นะครับคำว่ายืนระยะได้ดีเนี่ยมันหมายความว่าถ้าบางเหลี่ยมบางลายได้ดีเนี่ยโอกาสที่เราจะ รักษาโพเดียมหรืออันดับดีๆได้ใน race นั้นได้มันก็มีสูงฮะ ผมมองว่าเขาไม่น่าจะเหมาะกับการที่ตกไปที่8ที่9แล้วก็ไล่ขึ้นมาเหมือนคนอื่นครับ ผมคิดว่าถ้าทำแบบนั้นมันยากฮะ ทางเดียวที่จะทำให้ประสบความสำเร็จจะโพเดียมหรือเปล่าหรือจะเป็น top 5 top 6เนี่ยผมว่ามันต้องออกตัวให้ดีๆแบบนี้ ต่อให้จะโดนแซงไปเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ารักษาเหลี่ยมรักษาลายไว้ได้จำนวนรอบเยอะสุดเนี่ยบางทีคันที่อยู่ข้างหลังที่ตามมามันแซงไม่ได้เนี่ยโอกาสที่ยางมันจะลดประสิทธิภาพกลีบยางการยึดเกาะจะหายไปมันก็มีครับ พอมันมีตรงนั้นปุ๊บแล้วนะแล้วถ้าเขาบริหารจัดการยางดีๆเลือกยางได้ setting รถได้ลงตัวดีๆเนี่ย เขาก็อาจจะรักษาตำแหน่งที่ดีๆในตรงนั้นได้ ดังนั้นถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ถ้าผมไปมี ส่วนให้คำแนะนำอันนี้ขำๆนะครับขำๆกันนะถ้าผมไปแนะนำได้ว่า จะแบบไหนอย่างไรเนี่ยผมว่าเฮ้ยอเล็กซ์คุณจะต้อง ออกตัวให้ได้ top 3 top 4ในทุกสนามนะแล้วคุณจะต้องเหนียวที่สุด จะบังเหลี่ยมบังอะไรต้องบังให้ดีๆเข้าไว้นะฮะแล้วก็อย่างน้อยก็คือคุณต้องอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยให้มันผ่านครึ่งทางไปได้ ถ้าผ่านครึ่งทางไปคุณมีสิทธิ์ลุ้นแล้วล่ะใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณโดน ขึ้นมาเร็วแต่โดนแซงง่ายเกินไปเนี่ย อันนี้การที่จะให้ไล่กลับขึ้นมามันยากครับที่ ดูแล้วเนี่ยต่อให้รถพัฒนาขึ้นมาก็ตามเนี่ยมันยากครับ จะเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่าก็เชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายคนนะฮะที่ไม่ได้เชียร์นักแข่งระดับ big name ครับอาจจะเบื่อหน้านักแข่ง big name แล้วอยากจะเชียร์มวยรอง แล้วเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็แอบสะใจไปกับ Aprilia แอบสะใจไปกับอาเล็กซ์ เอสปากาโร่ด้วยนะครับกับโพเดียมอันดับ 3 ที่เกือบจะไม่ได้ฮะโอ้ <laughs> คือ เบียดแย่งกันกับแจ็คมิลเลอร์เนี่ยเจียนอยู่เจียนไปนะครับในช่วงท้ายๆนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้โพเดียมมาเนี่ยผมว่าแจ็คแหมจะโดนว่าแจ็คใจร้ายจัง ห <laughs> รือเปล่า <laughs> ขำๆกันนะฮะทุกคนโอเคนะครับก็นี่คือเรื่องราวของ Aprilia นะฮะที่เกิดขึ้นอัปเดตล่าสุดนะฮะว่าออกมาอย่างไรกันบ้างยังไม่สิ้นสุดนะครับการ test รถย้ำนะครับของ Top Gun เนี่ยยังคงดำเนินต่อไปอยู่แต่ข้อมูลมันก็มีมาแต่คลิปวิดีโอจากทาง IG เจ้าตัวบ้างจากทาง Twitter บ้างนะครับออกมาสั้นๆแค่ตรงนั้นไม่ได้มีตัวเลขเวลาไม่ได้มีอะไรออกมานะทุกคนเนาะ เดี๋ยวตบท้ายคลิปนะครับใครที่ดูผมมาถึงตรงนี้ว่าจะคุยตั้งแต่ ช่วงแรกของรายการแล้วล่ะแต่มัวแต่ขายเสื้อขายของอยู่ <laughs> ก็มีรายงานมาส่วนของ World Superbike นะครับความเคลื่อนไหวของ line up นักแข่ง Ducati Aruba ทีมครับ ก็ต่อสัญญาให้กับนักแข่งดาวรุ่งของทีมนะครับนักแข่งน้องใหม่ก็คือไมเคิลรูเบนรินาดีต่อแล้วในปีหน้าฮะทุกคน ปีหน้าเขาจะได้เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ครับก็คือเป็นนักแข่งจอมเก่าเป็นเด็กเก่าของทีมนี่แหละนั่นก็คืออาวาโร บาติสตาครับบาติสตาก็อยู่กับ Honda มานี่ก็ปัจจุบันนะฮะเนี่ยจะ2ฤดูกาลเนี่ยฤดูกาลกว่าๆ ผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ แล้วก็ตอนนี้บาติสต้าก็อายุ36 ปีแล้วนะแต่ก็ยังดีที่ Ducati เขาให้โอกาสอยู่ Ducati ก็แยกทางกับสกอตเรดดิ้งสกอตเรดดิ้งก็ไป BMW ฮะ ก็เลยดึง อัลวาโร บาติสตาขึ้นมาแล้วรินาลดี้นะครับสเปนนี่ก็ต่อสัญญาในวันนี้พอดีนะฮะในปีหน้า แต่ Honda ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใครจะมา จะอยู่ต่อเลียงฮาสแลมจะอยู่ต่อไหมหรือว่าใครจะมาแต่เหมือนรายชื่อที่เป็นข่าวลือในสื่อนอกมาว่าหนึ่งในนั้นน่าจะมีแชดเดวี่นักแข่งร่างยักษ์นะครับซึ่งแชดเดวี่ก็ขับ Ducati อยู่ตอนนี้แต่ไม่ใช่ทีม Ducati ทีมใหญ่นะครับเป็นทีม Go 11 นะครับเป็นทีมรองที่ใช้เครื่องยนต์ V4R เฉยๆนี่ก็คือเป็นข่าวของ Ducati ที่นำมาฝากกันข่าวของ World Superbike ของ Ducati ที่นำมาฝากกันนะครับทุกคนโอเคนะครับอยากทักทายอยากทราบอยากรู้เรื่องอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับก็ตอบช้าบ้างไม่ว่ากันนะฮะก็หวังว่าทุกคนคงจะอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับสนับสนุนกันไปเรื่อยๆเนาะลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีทุกคนครับ